เอาว่ะใกล้แล้วคุณผู้ชมใกล้แล้วโอ้ โอ้ my god โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast นั่นเอง ซึ่งคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป TikTok EP ที่ สาม กันแล้วนั่นเองนะฮะเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวเดี๋ยวที่ผมเข้าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะไปดู Watermelon กันอ่าซึ่งเจ้าตัว Watermelon นี้นะฮะอารมณ์ก็คล้ายๆเหมือนกับว่าเราดูภาพ reaction นะฮะเวลาที่แตงโมเนี่ยมันระเบิดนะฮะหรือว่ามันเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นอยู่แล้วนะฮะแหมพูดถึงเมลอนแล้วผมนึกถึงเต้ taeexzenfire เลยทีเดียว <laughs> เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะฮะว่าแตงโมเนี่ยมันจะเจ๋งแจ๋วมากน้อยขนาดไหนคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าบัญชีของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องทำการค้นหาไปนะฮะซึ่งผมเนี่ยลองทำการค้นหาดูแล้วนะครับซึ่งผมเจออยู่ user หนึ่งนะฮะที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะโดยที่เราจะเข้าไปที่ watermelon นะครับแล้วมันก็เป็นของเจ้าช่องนี้อ่าซึ่งช่องนี้นะครับผู้ชมผมขอบอกตรงๆเลยนะฮะว่าเป็นช่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับดูเหมือนกับว่าภายในช่องเขาเนี่ยเขาจะทำอะไรที่เกี่ยวกับพวก reaction นะฮะเวลาที่เขาเอาหนังสติ๊กเนี่ยไปรัดสิ่งของต่างๆนะฮะทำให้เกิดภาพ reaction ออกมานะฮะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแตงโมกันนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองดูตั้งแต่คลิปแรกเลยดีกว่านะฮะซึ่งคลิปแรกเนี่ยเป็นแตงโมนะฮะคุณผู้ชมแต่เขาไม่ได้บอกด้วยอ่ะคุณผู้ชมว่าเขายัดไปทั้งหมดกี่เส้นนะฮะแหมถ้าเกิดรู้นี่ผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูอันแรกกันเลยดีกว่านะฮะโอ้โห ยัดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> ได้ดูเขาแต่งตัว <laughs> เฮ้ยแต่งตัวแม่งโคตรจี้อ่ะใช้ได้ว่ะคุณผู้ชมใช้ได้นะฮะไหนดูซิโอ้รัดไปเรื่อยๆนะฮะโอ้โหเอาจริงนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราลองวิเคราะห์นะฮะผมคิดว่ามันมากกว่าหนึ่งร้อยเส้นได้อะคุณผู้ชมเรียกง่ายว่ามันต้องมีเวลาว่างจริงๆนะฮะที่จะทำได้ในรูปแบบนี้นะฮะลองรัดไปเรื่อยๆอ่ะฮะอันนี้เขาก็รัดเพิ่มไปเรื่อยนะคุณผู้ชมยังไม่แตกเลยเว้ยคุณผู้ชมโอ้โห อะไรมันเอ้ยแต่ว่าเหมือนเหมือนกับว่าผมเห็นน้ำอ่ะคุณผู้ชมโอ้ โอ้ my god เหมือนกับว่ามันระเบิดเข้ากล้องพอดีเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองดูภาพ reaction อีกหนึ่งรอบนะฮะเมื่อกี้มันระเบิดเข้ากล้องพอดีเลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฮะเนี่ยผมรู้สึกว่าตรงนี้นะฮะเริ่มจะมีน้ำไหลออกมาแล้วนะฮะเริ่มมีน้ำไหลออกมาหน่อยนึงนะฮะตรงนี้แน่ๆเลยคุณผู้ชมตรงนี้แน่ๆเลยนะฮะนี่ไงมาแล้วมันล้มโอ้ โอ้ my god ถือว่าเป็นอะไรที่รุนแรงมากๆเลยนะฮะเจ้าตัว watermelon นะครับอันนี้คืออะไรอ่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นเลมอนว้าว ดูเหมือนกับว่ารอบนี้นะฮะเปลี่ยนจากเจ้าตัวเมลอนนะฮะเป็นเลมอนนะฮะเมลอนเลมอนโอ้โหพูดแล้วยากดูเหมือนกับว่าอันนี้ใส่ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าปฏิกิริยาของมันเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนนะฮะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคุณผู้ชมว่าเวลาเลมอนมันระเบิดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะแต่ดูเหมือนกับว่าเลมอนลูกนี้เนี่ยต้องม้วนทั้งหมดสองรอบนะฮะหน้าแม่งโคตรจริงจังอะคุณผู้ชม <laughs> หน้าโคตรจริงจังอะอยากได้ทรงผมนี้มากเลยอะคุณผู้ชมแต่ดูทรงแล้วผมคิดว่าผมอาจจะต้องไว้ผมยาวมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดมันระเบิดนะฮะเลมอนจะออกมาในรูปแบบไหนนะฮะเลมอนระเบิดออกมามันน่าจะเปรี้ยวน่าดูเลยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าโอ้ โอ้ อารมณ์แม่งเหมือนกับ firework อะคุณผู้ชมคือเหมือนกับว่าพอรัดปุ๊บนะฮะมันพุ่งออกแยกเป็นสองส่วนเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเมื่อกี้ผมเห็นภาพ reaction ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการปรับเป็น slow ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัวเลมอนนะฮะดูอันถัดไปซิคุณผู้ชมอันถัดไปนี้ก็เป็นแตงโมนะฮะแต่ดูเหมือนกับว่ารอบนี้น่ะเขาทำการรัดแตงโมในอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะรอบแรกน่ะวางเป็นแนวตั้งใช่ป่ะแต่ว่ารอบนี้นะฮะวางเป็นแนวนอนนะฮะหน้าโคตรจริงจังอ่ะคุณผู้ชม <laughs> โอเคเดี๋ยวลองดูซิคุณผู้ชมว่ารอบนี้น่ะมันจะเป็นในรูปแบบไหนนะฮะแต่เกิดวางในรูปแบบนี้ผมกลัวว่าโอ้มีน้ำไหลแล้วคุณผู้ชมโอ้ รอบนี้เหมือนกับว่ามันจะแบ่งครึ่งเลยนะผู้ชมชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะฮะดีนะคุณผู้ชมที่หนังสติ๊กเนี่ยมันไม่กระเด็นนะฮะผมนึกว่าหนังสติ๊กมันจะกระเด็นนะฮะเอาใหม่นะคุณผู้ชมเอาใหม่ดูเหมือนกับว่ารัดไปเรื่อยๆปุ๊บนะฮะแล้วก็จะมีน้ำพุ่งออกมาตรงด้านขวาคุณผู้ชมนี่ไงออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ระเบิดว้าว ว้าวเฮ้ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะฮะระเบิดปุ๊บแล้วผมคิดว่าเราก็น่าจะกินได้ด้วยเช่นกันนะฮะคุณผู้ชมไหนดูซิอันนี้เหมือนกับว่าจะเป็นโว้ รอบนี้กลายเป็นฟักทองเฉยเลยนะฮะเรามาลองดูกันดีกว่าหน้าแม่งโคตรจริงจังไง <laughs> ผมชอบหน้ามันมากเลยคุณผู้ชมว้าว What เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ภาพ reaction ใหม่เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมดันหัวเราะนะฮะไหนนะไหนนะใส่ไปหนึ่งอันนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมว่าภาพ reaction เวลามันระเบิดเป็นยังไงนะฮะโบะโอ้ ระเบิดนิดเดียวเองคุณผู้ชมเหมือนกับว่ามันแตกออกมาแค่นั้นเองนะฮะไม่ได้แบบว่าพุ่งจูดอะไรนองนี้นะฮะโอเคก็ถือว่าดีนะฮะผมนึกว่ามันจะรุนแรงมากกว่านี้นะครับอันถัดไปนะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่ารอบนี้นะฮะมันจะกลายเป็นลูกโป่งว่ะคุณผู้ชมอุ้ยลูกโป่งนี่ถือว่าน่ากลัวนะฮะถ้าเกิดเรารัดไปในรูปแบบนี้แต่ว่ามันไม่ใช่ลูกโป่งธรรมดานะคุณผู้ชมมันเป็นลูกโป่งใส่น้ำด้วยอ่าผมคิดว่าเวลามันระเบิดมานี่น้ำกระจายแน่ๆนะฮะหนังติ๊กด้วยฮะคุณผู้ชมหนังติ๊กก็น่าจะกระจายนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูภาพ reaction กันนะครับเอาดูซิว่าเป็นยังไง What ไม่มีเหรอ ใช่ปะคุณผู้ชมไม่มีใช่ไหมเหมือนกับว่ามันเริ่มใหม่นะฮะรัดเข้านี่ปุ๊บแล้วก็เริ่มใหม่ใช่จริงด้วยครับคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะแล้วก็อันถัดไปนะฮะก็เป็นเมลอนเหมือนเดิมทำไมรอบนี้แม่งแต่งตัวแปลกกว่าเดิมวะคุณผู้ชม <laughs> ว่าผมชอบการดีไซน์ของเขามากเลยคุณผู้ชมคือการแต่งตัวของเขาถือว่าโคตรจ้าบเลยทีเดียวนะฮะรอบนี้แตงโมนี่ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะคุณผู้ชมระเบิดดูไหมอู้ อุ้ยรอบนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดนะคุณผู้ชมตั้งแต่ที่เราได้ดูมานะฮะผมขอดูภาพ reaction อีกรอบนึงครับคุณผู้ชมดูซิว่ามันโอ้ oh my god โอ้ภาพ reaction นี่แม่งโคตรสุดตีนจริงๆเลยฮะคุณผู้ชมถือว่าเอาเรื่องมากๆเลยนะฮะอันถัดไปก็เป็นเจ้าตัวน้ำเหมือนเดิมเลยฮะคุณผู้ชมนี่ลูกโป่งน้ำนะฮะเรามาลองดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะหวังว่ามันน่าจะระเบิดนะคุณผู้ชมมันคงไม่เหมือนกับรอบแรกนะฮะน่าจะระเบิดแหละมั้งคุณผู้ชมหรือว่ามันจะไม่ระเบิดวะไม่แน่นะฮะอ๋อเมื่อกี้หมดไปแล้วเนี่ย <laughs> เอาใหม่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 เดี๋ยวก่อนนะผมจะตั้งใจดูมากๆเลยฮะคุณผู้ชมใส่เข้าไปหนึ่งเส้นนะฮะดูเหมือนกับว่าเริ่ม slow แล้วว่ะคุณผู้ชมแล้วก็ใส่อีกหนึ่งเส้นอ่ะฮะ วู้ แตกแบบนิ่มๆอ่ะคุณผู้ชมคือภาพ reaction นี้ถือว่าใช้ไม่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราดูอันถัดไปกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมโว้กลับมาที่แตงโมอีกแล้วนะฮะผมคิดว่าแตงโมนี้น่าจะเป็นจุดขายของเขาเลยก็เป็นไปได้นะฮะระเบิดไหมคุณผู้ชมระเบิดไหมระเบิดหรือไม่ระเบิด ระเบิดหรือไม่ระเบิดนิ่งว่ะนิ่งว่ะแตะได้ไหมลองแตะได้ไหมเป็นผมผมจะลองแตะนะคุณผู้ชมแตะได้ไหมวะแตะได้ไหมถ้าเกิดแตะ ลองแตะได้ไหม โอ้ โอ้ my god แตะทีคุณผู้ชมโอ้โหระเบิดขึ้นเป็น reaction ในรูปแบบนั้นเลยนะฮะเฮ้ยถือว่าเอาจริงๆแล้วมันก็น่ากลัวเหมือนคุณผู้ชมเอาจริงๆเลยนะผมคิดว่ามันถือว่าเป็นอีกอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งเลยนะฮะที่สามารถทำให้เราเนี่ยตาบอดก็เป็นไปได้นะฮะเพราะเนื่องจากว่าเราเนี่ยทำการใช้หนังยางรัดถูกต้องไหมครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับการใช้หนังยางรัดในรูปแบบนี้เนี่ยมันอาจจะกระเด็นเข้าตาเราก็เป็นไปได้นะฮะไหนดูอันถัดไปซิคุณผู้ชมอันนี้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นขนมนะฮะคุณผู้ชมผมคิดว่ามันระเบิดว่ะคุณผู้ชมเอาจริงผมคิดว่ามันน่าจะระเบิดแน่ๆนะฮะอาจจะแบบระเบิดมาแล้วก็เป็นโกโก้คันช์อะไรอย่างนี้นะฮะไม่แน่คุณผู้ชมดูหน้าแม่งโคตรจริงจังอ่ะ <laughs> ไหนดูซิคุณผู้ชมว่ารอบนี้มันจะอู้ What อ๋อระเบิดลงด้านล่างฮะคุณผู้ชมผมนึกว่าด้านบนมันจะระเบิดนะฮะถ้าเกิดด้านบนระเบิดนี่ผมคิดว่ามันต้องกระจายแน่ๆเลยนะฮะแต่ที่ไหนได้ฮะคุณผู้ชมด้านล่างมันระเบิดนั่นเองนะฮะทำให้เขาคนนี้นะฮะได้กินขนมอย่างแสนอร่อยกันเลยทีเดียวนะฮะอันถัดไปก็เป็นเมลอนอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่ว่ารอบนี้กดว่ะคุณผู้ชมเอาเรื่องว่ะถ้าเกิดระเบิดในรูปแบบนี้นี่ผมคิดว่าน่ากลัวมากนะฮะเหยียบได้ไหมโอ้ What เหยียบไม่ได้คุณผู้ชมเหมือนกับว่าลื่นนะฮะเขาพยายามที่จะกดอยู่นะฮะแต่ว่ากดไม่ได้นะครับหลังจากนั้นกระโดดเหยียบเลย กระโดดเหยียบปุ๊บแล้วก็ล้มเลยทีเดียวนะฮะดูอันถัดไปสิคุณผู้ชม อันถัดไปก็เป็นเมลอนเหมือนกันนะฮะไหนดูซิว่ารอบนี้เมลอนจะมาเป็นในรูปแบบไหนนะฮะอู้ แต่ว่ารอบนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะฮะผมคิดว่ารอบที่น่ากลัวมากที่สุดเลยนะก็คือรอบที่มันระเบิดปุ๊บนะฮะแล้วเขาก็กลิ้งลงไปข้างหลังเลยนะฮะอันนั้นนะถือว่าเป็นอะไรที่แบบโคตรเป็น Easter egg เลยนะฮะอันถัดไปเหมือนกับว่าจะเป็นนมอู้ขวดนมนี่ถือว่าก็น่ากลัวเหมือนกันนะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วผมคิดว่ารัดหลายร้อยเส้นมากๆเลยนะฮะนมเหมือนกับว่าจะเริ่มกระเด็นแล้วนะฮะคุณผู้ชมเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะจะระเบิดไหมน่ะไม่แน่ระเบิดมาจะพุ่งก็เป็นไปได้นะฮะคุณผู้ชมหน้าโคตรจริงจังอะ <laughs> จริงจังกับการใส่ในรูปแบบนี้มากนะฮะไม่ระเบิดว่ะคุณผู้ชมแหมผมนึกว่าผมจะได้เห็นภาพ reaction การระเบิดนะฮะแต่ที่ไหนได้มันไม่ระเบิดนั่นเองนะครับแล้วก็นี้ก็เป็นเมลอนอีกแล้วนะฮะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะใกล้แล้วคุณผู้ชมใกล้แล้วโอ้ โอ้ my god เอาว่ะค่อยๆ slow แล้วก็แล้วก็บูม <laughs> บูมได้สวยงามมากๆเลยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็คือภายในช่องของเขานะฮะคุณผู้ชมซึ่งภายในช่องเขานะครับมีคนถูกใจมากกว่า สิบหก ล้านนั่นเองนะครับแล้วก็มีคนติดตามมากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเราและเราก็ยังไม่ได้กดหัวใจให้เขาด้วยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยกดรอบนอกแล้วกันซึ่งวันนี้นะฮะผมคิดว่าเราก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับดูเจ้าตัว Water Melon กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์แล้วให้ตามกด subscribe กันนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้พายตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย